โค้ชแบงค์ครับพูดถึงเกมวันนี้นะครับ เก็บชัยชนะ หลังจากที่ไม่ได้ชัยชนะมาหลายเกมนะครับ กับ ChonburiFC ครับ
ก็จริงๆแล้ว ความมั่นใจเราปลดล็อกตั้งแต่ตั้งแต่เกมที่แล้วแล้ว แล้วก็เด็กก็ เริ่มสดชื่นขึ้น แล้วก็มีความมั่นใจ แล้วก็ต่อยอดมาถึงเกมนี้ได้ ก็เกมนี้ก็ต้องยกเครดิตกับน้องๆทุกคนในทีม
ก่อนลงสนามเนี่ย โค้ชเฮงนะครับได้แนะนำหรือวางเทคนิคอะไรให้กับ น้องๆไหมครับ ก่อนลงสนามพบกับเมืองทอง
แน่นอนว่าโค้ชเฮงลงมาบัญชาเอง แล้วก็ จัดการในการแบบฝึกในการฝึกซ้อม แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศจากที่แต่ก่อน แล้วก็กลับมาเป็นชลบุรีเหมือนเดิม แล้วก็ ทุกอย่างก็ลงตัวครับ ก็ เหมือนผ่าตัดทีมใหม่ แล้วก็ทุกคนก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ทำให้ทีมเรามาอยู่ตรงนี้ได้
หลังจากเก็บชัยชนะจากทีมใหญ่อย่าง บี จี ในบอลทุกบอลถ้วยมาแล้วเนี่ย นัดเนี้ยโค้ชแบงค์มองเด็กๆ วันนี้เล่นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เล่นดีครับ ทุกคนช่วยกันเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าทุกคนมี passion แล้วก็มีความมุ่งมั่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เราได้สามแต้มวันนี้ด้วยครับ
ยังเหลือเกมตกค้างอีกหนึ่งเกมของชลบุรีนะครับ ที่จะเปิดบ้านรับทรูแบงคอกมองเกมนี้เป็นยังไงครับ กับการที่เจอทีมหัวตารางอย่างทรูแบงคอกครับ
แน่นอนแบงคอกเป็นทีมที่ดีมากๆในตอนนี้ของของของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ เล่นฟุตบอลแล้วก็สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่น หรือว่าตัวผู้เล่นเขาก็ค่อนข้างที่จะ มีคุณภาพนะครับ แต่เราเปิดบ้านรับเขาเนี่ย แน่นอนเราก็ต้องเตรียมเตรียมตัวให้ให้พร้อมที่จะเล่นกับเขา แล้วก็ จะเอาความมั่นใจจากสองนัดเนี่ยครับ แล้วก็ ไปเล่นให้เต็มที่ในนัดสุดท้ายก่อนที่จะปิดปิดเลก จะทำให้เต็มที่ที่สุด และหวังว่าจะสู้ได้ครับ
จะปิดเลกแล้วครับ กับนัดสุดท้ายเลกแรก กับทรูแบงคอกเชิญชวนหน่อยครับแฟนฉลามชลครับ
ก็นัดสุดท้ายเลกแรกอยากให้กองเชียร์เข้ามา ดูกันเต็มสนาม แล้วก็เราจะได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้กับทรูแบงคอกด้วยครับ ก็อยากให้มาที่สนามกันเยอะๆครับ ขอบคุณครับ